สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันมาฆบูชานะ วันนี้เราไปทำบุญที่วัดเล่งวัดมังกรกมลาวาสเราไปปัดปีชง ปีชง 100% ได้แก่ปีจอ เราร่วมชงกับพวกปีมะโรง ปีมะแม ปีฉลู แล้วก็ทำบุญพระเก่งไปด้วย แล้วเสร็จจากนี้เราก็จะไปมูลนิธิปอเต็กตึงนะ ไปทำบุญพระเก่ง ทำบุญพระเก่งก็ฝากดวงชะตา แล้วก็ทำบุญกับมูลนิธิไป 100 บาท การทำบุญพระเก่งที่มูลนิธิปอเต็กตึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะ เมื่อเราทำบุญก็ทางมูลนิธิก็จะให้กระดาษมาแผ่นหนึ่งไปรับขนมก็เป็นขนมเปี๊ยะเอามาไหว้อากงที่บ้าน แล้วก็ขนมแต้เหลียวเอามาไหว้อากงที่บ้านนะ ข้างในก็มากราบขอพรท่านใต้ฮ่องกง แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม วิดีโอนี้สั้นๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ